สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ทุกวิชาชีพจะมีกาฝากค่ะ ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยดิฉันเห็นกาฝากในคราบทนายหลายตัวทีเดียวเชียวค่ะนี่เป็นหนึ่งในกาฝากที่ดิฉันรู้สึกว่าน่ารังเกียจน่ารังเกียจเพราะเขาก็เป็นเพศแม่
แล้วก็มีความรักให้เนาะมีความรักความศรัทธาให้เนี่ยเมื่อความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันเป็นการช็อก <laughs> ความรู้สึกนะส่วนนี้เนี่ยนงคิดว่ามันเป็นการช็อกความรู้สึกจริงๆหรือว่ามันเกิดจากเหตุอื่น เพราะว่าจากสิ่งพฤติกรรมหรือว่าเหตุผลหรือว่าสิ่งที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยตั้งข้อสมมติฐานต่างๆขึ้นมาเนี่ย ดูแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มั่นคงชัดเจนพอที่จะเชื่อว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเกิดกับครอบครัวของน้องคนนั้นอ่ะ ของผู้หญิงที่พูดถึงเนี่ยนะคะ มันไม่มีแนวมันไม่ชี้ชัด มันไม่ชี้ชัดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะบ่งชี้เพราะว่าถ้ามันชี้ชัดแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะต้องเบนเข็มเบี่ยงประเด็นหรือว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยปกติความรู้สึกแรกเนี่ยจะเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องเท่าที่เราเคย ประสบมาเนาะเหมือนกับเราไปสอบเนี่ยค่ะตอนที่เราไปสอบเนี่ยความคิดแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่าความคิดแรกเนี่ยถูกต้องที่สุด สำหรับตรงนี้เนี่ยนงจำได้ว่าความคิดแรกที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยพูดถึงเนี่ยมันคือความไว้วางใจเพราะว่ามันเป็นการพูดออกมาผ่านสื่อโซเชียลว่าเขาพร้อมที่จะเป็นพยานยืนยันว่าลุงเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงป้าเลยเพราะว่าป้าไม่ได้อยู่ในวงโคจรหรือความสงสัยของเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่ต้น มันจะไปมีความสงสัยเอาตอนหลังเพื่อให้มันเข้ากับองค์ประกอบที่มันจะเป็นการร่วมกันกระทำหรือไม่งั้นก็เป็นวัตถุพยานที่ว่าถ้าไม่มีบุคคลในครอบครัวแล้วเนี่ยจะไปโยงถึงลุงนี่ไม่ได้ความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อลุงหรือว่าครอบครัวของป้านี่แต่แรกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังมานี่ก็คือว่า เขาบอกเลยว่าเขาจะมาเป็นพยานให้กับลุงว่าลุงน่ะในขณะที่ น้องเนี่ย เสียชีวิตหรือว่าสูญหายไปน่ะในช่วงนั้นเนี่ยเขาจะยืนยันสถานที่นะคะส่วนนั้นเนี่ยนงก็คิดว่านั่นคือสิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นในจิตสำนึก แล้วเหตุไฉนต่อมาเนี่ย <coughs> มันจึงกลายเป็น เหมือนกับว่า มีความเชื่ออย่างมั่นอกมั่นใจถ้าจะถามว่า สิ่งต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการหรือว่าเหตุผลในการที่จะกล่าวหาเนี่ยมันน่าเชื่อถือทางฝ่ายเราเนี่ยในฐานะว่าเป็นทนายเราก็มองว่ามันไม่น่าจะมีสิ่งชี้วัดว่า สิ่งที่เขากล่าวหาเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าวัตถุพยานที่ว่ากล่าวหาเนี่ยมันเป็นมาตอนหลังแล้วมันที่มาที่ไปมันออกจะแปลกแล้วก็มันไม่มีอะไรที่จะเชื่อมโยงเหมือนเส้นผมอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่จะเชื่อมโยง ไปถึงลุงป้าที่ชัดเจนเพียงแต่ว่า มันการได้มาซึ่งวัตถุพยานตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการได้มา ที่ออกจากขัดจากความรู้สึกหรือว่าค้านความรู้สึก แล้วมันก็มีรายละเอียดแห่งการได้มาเนี่ยมันออกจะไม่ชอบด้วยกฎหมายมีหลายเรื่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างเขาเนี่ยนะก็น่าจะคิดออกนะคะ แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทนายดังท่านหนึ่งที่พูดบอกว่า มีการสืบพยานเกี่ยวกับไสยศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์เนี่ยนะคะนงเห็นด้วยเลยเพราะอะไรคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความเชื่อที่จะมาลงในเรื่องของความเชื่อของบุคคล เท่าที่เคยศึกษามาที่จะมาลงโทษหรือที่จะมาเป็นประเด็นให้คนใดคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นความเชื่อที่งมงาย ส่วนนี้เนี่ยเคยมีในการเรียนหนังสือในการออกข้อสอบของเราเนี่ยมันเกิดจากความโง่เขลาเบาปัญญาของคนที่ว่ากระทำผิด นั่นก็คือความเชื่อที่ไร้เหตุผลอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทางพยานโจทก์เนี่ย <coughs> พยายามที่จะสืบ มันไม่มีพฤติกรรมที่จะให้เชื่อว่า ลุงป้าเนี่ยลุงเนี่ยค่ะ ได้กระทำเพราะความเชื่อทางไสยศาสตร์เพราะอะไรคะ ถ้าจะบอกว่าถ้าน้องไม่รู้ว่าในการสืบพยานของ ทางอัยการนี่เขาชี้ในเรื่องว่าความเชื่อของลุงนี่มันคืออะไรอะ ในการไปเอาเหล็กไหลเหรอหรือว่าถ้าจะไปตัดเส้นผม จะต้องตัดตอนเสียชีวิตเหรอหรือว่ายังไงมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเรื่องราวพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งทำอะไรไปโดยขาดสติ
ดิฉันอดรู้สึกทุเรศทนายหญิงคนนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ เวลาพูดถึงคดีที่ดำแจ๊ะไปปลูกหวายในที่ดินคนอื่น เขาใช้คำพูดว่า ถึงแม้จะไม่มีสัญญาไม่มี จับไม่มั่นคั้นไม่ตายว่ามีการซื้อขายอะไรกันจริงๆแต่ใช้องค์ประกอบแวดล้อมก็น่าจะมองได้ก็น่าเชื่อได้ว่ามันต้องซื้อขายกันแน่ๆ เวลาคุณไม่ชอบใครคุณยัดเยียดความผิดให้เขา คุณพร้อมจะเชื่อทุกอย่างที่ ไม่มีหัวไม่มีหาง คุณพยายามใช้ชักแม่น้ำทั้งห้ามาบอกว่า ถึงแม้ไม่มีการหลักฐานไม่มีใครมีแค่คนคนหนึ่งพูดออกมาเพราะนั่นเพราะนี่ มันก็มองดูได้ว่ามันต้องซื้อกันแน่ๆมันต้องซื้อกันแน่ๆ แต่พอเป็นคดีของไอ้พวย มีแวดล้อมตรงนั้นตรงนี้ คุณบอกออกมาได้พูดออกมาหน้าด้านๆได้ว่า หลักฐานของทางการมันไม่มีอะไรเลยที่จะสื่อมาถึงลุง สิ่งของอะไรพยาน หลักฐานทุกอย่างที่ได้มาวัตถุพยานที่ได้มาเนี่ย ได้มาโดยไม่ชอบทางกฎหมายเอาอีกแล้วนะ คุณใส่ความเจ้าหน้าที่อีกแล้วนะ มีแนวโน้มว่าจะได้มาทีหลังคุณไม่เคยตามข่าวเลยคะเขารู้กันตั้งแต่วันแรกๆว่าวันที่15ที่ไปเก็บตัวอย่างไปอะไรนั่นน่ะไปเจอกางเกงเจอนู่นเจอนี่เขาเจออะไรกันบ้างเขารู้กันตั้งแต่แรกแต่เขาไม่ได้บอกอะไรมากนัก เขาไม่ได้ออกข่าวอะไรมากนักแต่ไม่ใช่เพิ่งจะมีมาทีหลังนะคะ ไม่ใช่เพิ่งจะมีมาทีหลังส่วนการค้นรถน่ะมันเนิ่นมาเดือนหนึ่งเพราะในตอนแรก ตำรวจเองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคนในบ้าน เขาตามทุกช่องทาง พวกติดยาพวกละเมิด ทางเพศเด็กพวกอย่างนู้นพวกอย่างนี้เขาตามทุกวิถีทางแล้ว ทุกจุดที่ตาม มันผ่านไปได้หมด ก็เหลือแต่เรื่องของในครอบครัวแล้วเขาเริ่มเห็นว่าชัยพล ให้การไม่ตรงกัน อย่างคืนวันเกิดเหตุวันที่11เนี่ย ชัยพลให้การว่ากลับบ้านพร้อมเมีย กินข้าวแล้วบ้านป้าถอน2 ทุ่มกลับบ้านพร้อมเมียแต่เมียให้การว่ากินข้าวแล้ว2 ทุ่มตัวเองกลับบ้านคนเดียวผัวไปอีกทางหนึ่งคุณลองคิดดูสิอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเพิ่งรู้กัน หรือเราเพิ่งรู้ว่า12 13ชัยพลไม่ได้นอนบ้านชัยพลเบิกความว่าไปนอนบ้านคนอื่นไปให้การว่านอนบ้านคนอื่น แต่โดยที่ไม่มีไอ้คนอื่นที่ว่าเจ้าของบ้านมาเบิกความยืนยันว่าไอ้นี่มานอนบ้านฉันจริงๆมันมีหลายอย่าง ที่นำมาสู่ความสงสัยชัยพล จนคนที่ขึ้นไปวันที่14ทุกคนนั่นน่ะ ก็โดนค้นรถแต่ข่าวมันไม่ได้ออกลงที่คนอื่นโดนค้นแต่รถบ้านไอ้พวยโดนค้นเนี่ยข่าวมันออกตรงนั้นเพราะข่าวเขาเริ่มมองเห็นเขาเริ่มจับตาแล้วว่าไอ้นี่น่าจะเป็นคนที่น่าสงสัยตำรวจน่าจะสงสัยคนคนนี้ บ้านอื่นเขาก็โดนค้นเหมือนกันค่ะ ญาติพี่น้องบ้านคนอื่นเขาก็โดนค้นในช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละ แต่มันไม่มีอะไรผิดสังเกตรถน้าเสริมก็โดนค้นรถคนนู้นคนนี้ก็โดนค้นกันหมด แต่มีแต่รถชัยพลที่มี พอมีหลักฐานปุ๊บคุณก็บอกว่าหลักฐานได้มาไม่ชอบ นี่คุณจะปฏิเสธ หัวชนฝากันอย่างนี้เลยเหรอคะ ถ้ามีหลักฐานนี่ถ้ามีรอยนิ้วมือไอ้พวยติดอยู่บนศพคุณก็จะบอกอีกว่าเอ้าก็เขาอุ้มหลานอยู่บ่อยๆวันนั้นเขาอาจจะได้แตะตัวหลานบ้างก็ได้ คุณหาทุกอย่างที่จะเอามาบิดเบือนมาช่วยพวย ในขณะที่ถ้าเป็นคดีที่จะเอาเรื่องดำแจ๊ะคุณก็หาทุกวิถีทางว่าดำแจ๊ะต้องผิด พอของไอ้พวยพอมีหลักฐานนั่นหลักฐานนี่ คุณก็บอกว่าตำรวจ ได้มาโดยไม่ชอบ หลักฐานไม่ชอบมาพากล มันก็เล่นง่ายเกินไปนะคะแบบนี้นี่คุณกำลังใส่ความเจ้าหน้าที่ใช่ไหมว่ามีแนวโน้มว่าหลักฐานพวกนี้จะได้มาโดยไม่ชอบหลายชิ้นหลักฐานมันมีอยู่แค่2 ชิ้นเอง ชิ้นไหนจะได้มาโดยไม่ชอบ ไม่ชอบยังไง คุณไม่ได้รู้อะไรในคดีแต่คุณมานั่งพูดนั่งวิจารณ์นั่งเห็นอกเห็นใจ ไปอ่านนี่แสดงว่าคอยจ้องตามอ่านโพสต์ของดำแจ๊ะด้วยใช่ไหม หาคอนเทนต์ เกาะติดดำแจ๊ะจะหาคอนเทนต์มาพูดเอาดำแจ๊ะมาด่า ต้องคอยดูว่าดำแจ๊ะมันโพสต์หลังบ้านอะไรยังไง และก็เอามาอวยอุ้ยเห็นใจลุงป้าจังเลยอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วคุณยังไปยก รายการที่รัชพลพูดออกมาอีกว่าเห็นด้วย คุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้ผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ที่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์แต่มันเป็นหมอผีประจำตัวของไอ้พวยค่ะ คุณบอกว่าลุงไม่มี วี่แววเลยว่าจะเป็นคนเชื่องมงายเป็นคนโง่เชื่องมงายในพฤติกรรมแล้วที่มันแดกถ่านนะคะ แล้วที่มันโกนหัวลงไปนอนกลางแดดและที่มันปักธูปกลับหัวและที่มันไม่ยอมดื่มน้ำสาบานล่ะ มันพูดเองว่ามันไม่ดื่มน้ำสาบานเพราะว่ามันกลัวยาสั่ง มันยังโกหกว่าพ่อแม่มันสั่งมาว่าไม่ให้ดื่มน้ำสาบานเดี๋ยวโดนยาสั่งพอมีนักข่าวไปถามแม่มันแม่มันบอกแม่มันไม่รู้เรื่อง แค่นี้ก็เห็นพิรุธแล้วเห็นไหมคะ คุณไม่เคยมองพิรุธของคนฝั่งคุณเลย คุณรักเขาคุณได้ผลประโยชน์คุณได้เงินจากการทำ YouTube ในการอวยเขาในการหาเหตุผลมาช่วยเขาคุณก็เลยหลับหูหลับตาแต่ไม่ได้มองเลยว่ามันมีอะไรผิดปกติ ไอ้พวยมันหลอกใช้กระทั่งแม่มันมันบอกทุกคนว่าที่มันไม่ดื่มน้ำสาบานเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่อยากให้แม่มันเป็นทุกข์แม่มันโทรมาสั่งไว้ว่าอย่าดื่มน้ำสาบานเดี๋ยวโดนยาสั่งนักข่าวในวันเดียวกันก็ถามมันแล้วให้อีกคนหนึ่งไปถามแม่มันแม่มันบอกว่ากูไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ดื่ม ไม่รู้เรื่องเลยคุณจะให้เชื่อใครถ้าไม่ไอ้พวยตอแหลก็อีพาโกหกใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้พวยบอกแม่สั่งแม่ไอ้พวยบอกกูไม่รู้ ตกลงใครตอแหลล่ะระหว่างแม่กับลูกเนี่ย คุณเคยมองตรงนี้บ้างไหมเคยรู้ตรงนี้บ้างไหมไม่ค่ะหลับหูหลับตาเลียแคมเขาอย่างเดียวเลียไข่เขาอย่างเดียวพอได้เงินแล้วก็เขาดีหมดเนี่ย คุณเคยมองตรงนี้ไหมคะ ไอ้ผู้เชี่ยวชาญที่ไปมันเป็นหมอผีประจำตัวของไอ้พวย ไอ้พวยมันเคยไปปรึกษาอะไรก่อนหน้านั้นเขาเคยไปดูดวงเขาเคยไปนั่นโน่นนี่กันการตัดผมเนี่ย ในถิ่นนั้นๆในถิ่นนั้นนะคะพวกภูไทยที่นั่นเนี่ย การตัดผมเป็นการสะกดวิญญาณค่ะ คุณต้องควายแน่ๆเลยที่ไม่รู้ว่าตัดผมจะต้องตัดก่อนตายหรือตัดหลังตายมึงจะสะกดวิญญาณทำเหี้ยอะไรถ้ามันยังไม่ตายน่ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการสะกดวิญญาณก็ต้องหลังตายสิ พูดแบบคนงี่เง่าไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วมานั่งวิเคราะห์ทุกวัน มานั่งวิเคราะห์ทุกวันรายละเอียดอะไรไม่รู้เลยแต่นงนะนงอย่างนั้นนงอย่างนี้นงนู่นนงนี่อยู่นงโง่นงควายไงนงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่นงอยากพูดเพราะนงได้เงิน เขาตัดผมเพื่อสะกดวิญญาณยังไม่ทันตายหาจะสะกดวิญญาณทำเหี้ยอะไรคะ ใช่ไหม คิดสิคิดอย่าปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อนจริงๆเลยคุณเนี่ย เป็นอะไรที่ทุเรศน่ารังเกียจ คุณเป็นทนายที่น่ารังเกียจจริงๆค่ะพฤติกรรมของคุณในการพยายามบิดเบือนคนไหนคุณรักคุณจะบิดเบือนทุกอย่างช่วยเขาคุณจะหลับหูหลับตา ใส่ร้ายแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ แต่คนไหนที่คุณเกลียด คุณก็จะพยายามบิดเบือนนะไอ้นี่ต้องผิดแน่ๆดูสิดูแวดล้อมสิถึงไม่มีหลักฐานนะแต่ก็น่าจะเชื่อว่ามันจะต้องซื้อขายกันแน่ๆมีอย่างที่ไหนคนจนกว่าที่ให้คนรวยกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ดูตรรกะของคุณสิ ตรรกะวิบัติตรรกะส้นตีนขนาดไหนคะ คุณมานั่งเท้าความอยู่แต่ว่าแต่ก่อนเขาพร้อมจะเป็นพยานเพราะในตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเวลาเกิดเหตุจริงๆมันกี่โมงกันแน่ เขาว่ากันว่า9 โมง เขาว่ากันว่า9 โมง เขาก็บอกว่าถ้า9 โมงอ่ะพี่เขยเขาเนี่ยลงไปทำไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะ9 โมงก็เห็นกันอยู่เขาพูดตามข้อเท็จจริงนะคะ แต่พอเวลาเกิดเหตุมันกลายเป็น 911 949 และมีคนเห็นพี่เขยเขา ช่วง 9:30 ถึง 9:40 ในสวนยางหน้าบ้านตรงจุดที่ใกล้ๆกับที่ สุนัขตำรวจไปดมกลิ่นและพบว่าน้องชมพู่ได้มาอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ไม่รู้ละแต่มีกลิ่นน้องชมพู่อยู่ที่นั่น เหมือนเป็นที่ซ่อนตัวเด็กตามคำกล่าวหา ถ้าเป็นคุณนะ แต่อย่างว่าคุณไม่รู้อะไรหรอกเพราะคุณไม่มีลูก คุณไม่มีความอ่อนโยนตรงนี้คุณไม่มีความเป็นแม่ เด็กนะคุณไม่ใช่หมาแมวที่คุณเลี้ยงไว้นะ ลูกเขาทั้งคนนะคะ คุณจะมาบอกว่า คนในครอบครัวกันต้องเชื่อคนในครอบครัวสิจะไปเชื่อคนนอกได้ยังไง คุณก็เห็นข่าวพ่อมันฆ่าลูกตั้งเท่าไหร่พ่อมันข่มขืนลูกตั้งเท่าไหร่คนในครอบครัวที่มันฆ่ากันตายคุณก็เห็นข่าวอยู่ เพราะฉะนั้นจะบอกก็เขาเป็นคนในครอบครัวเขาไม่ทำกันหรอกคุณต้องเชื่อเขาสิมันเชื่อได้ยังไงในเมื่อไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันให้ พูดความจริงของมันแต่ละครั้งไม่เคยตรงกันเลยมันให้การสับสนตลอดเวลาให้การแต่ละทีไม่ตรงกันแล้วพอมีคนท้วงขึ้นมาก็พูดส้นตีนส้นตีนว่าความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้ที่เขาสงสัย มันเป็นไปตามข้อกล่าวหามันเป็นไปตามพยานหลักฐาน ไม่ใช่ว่าเขาหักหลังใส่ร้ายพี่สาวพี่เขยนะคะ มีแต่พี่สาวพี่เขยนั่นแหละ ที่หักหลังใส่ร้ายมานั่งพูดหยาบหยามถึงเขากับสามีเขากับเด็กที่ตายไปแล้วพูดถึงขนาดที่ว่า ก็ไม่ได้ต้องการลูกคนนี้อยู่แล้วก็จะทำแท้งอยู่แล้วตายไปจะเป็นไรไปเชียวล่ะ พูดอย่างเงี้ยมันส้นตีนไหมคะ คุณยังสนับสนุนคนส้นตีนอย่างนี้อยู่เหรอคะ คุณแหกตาดูบ้างอย่ามัวเอาแต่ ตามดูคนที่คุณบอกว่าคุณรักและคุณเชื่อใจเขาบ้าง ว่าเขาทำเขามีความ ผิดปกติอย่างไร ลองดูบ้างค่ะ แหกตาดูบ้าง อย่าให้เงินมันบังตาจนเกินไปนัก